กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ตามชื่อคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันหัวข้อ อ่า ผมไม่เรียกว่ามื้ออาหารที่เกลียดที่สุดดีกว่า ผมเรียกว่า ประสบการณ์อาหารในโรงเรียนนะครับ ก็มันจะมีโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ บอกว่า หนึ่งเมนูอาหารโรงเรียนที่เกลียดฝังใจที่สุด ส่วนตัวผมนะครับก็จะเป็นแกงผักหนึ่งไร่ไก่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ไข้หวัดนกมันระบาด แล้วมัน twist เว้ยมันกลับกันเนี่ยกลายเป็นไก่แม่งเต็มหม้อเลยทีนี้ เพราะช่วงไข้หวัดนกคนไม่กล้ากินไก่นะครับไก่แม่งก็เลยถูก กลายเป็นไก่นะครับหนึ่งฟาร์มผักหนึ่งกำแทน นั่นแหละผมก็เลยไม่ค่อยชอบเนื้อไก่มันจำฝังใจ น้องๆล่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับประสบการณ์อาหารกลางวันในโรงเรียนเนี่ยเออว่าแต่ผมจะใส่หูฟังทำไมวะนี่ <laughs> น้องคนนี้บอกว่านะครับมีที่ไม่ชอบมีมักกะโรนีเนื้อวัว และอาหารหมักดอง รวมข้าวต้มของโรงพยาบาลค่ะอืม ผมอยู่โรงพยาบาลนะครับ อืมแต่ผมก็ไม่เคยผูก ไม่เคยผูกเข้ากับโรงครัวนะ แต่ถ้าถามว่าเคยกินไหมก็เคยนะครับข้าวต้มโรงพยาบาลนี่ก็ ก็อย่างว่านะครับเป็นอาหาร healthy มันจะไม่อร่อยเลยเนี่ยมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอ่ะ อ่ะน้องคนนี้บอก ต้มมะระไส้หมูที่มีแต่วิญญาณหมูกับมะระขมๆอืม อันนี้ก็ไม่แปลกนะ น่ารักมาก อันนี้ก็ไม่แปลกนะครับที่จะเกลียดที่จะไม่ชอบเพราะว่าอะไร ก็มะระมันขม แล้วบางทีมันไม่เปื่อยนะครับมะระบางทีมันต้องเปื่อยๆนะมันถึงจะหวานมันถึงจะอร่อย บางทีแบบว่ามันยังแข็งๆอยู่อะ แน่นอนนะครับโคตรขม แกงเขียวหวานที่มีวิญญาณไก่ค่ะ อืมรู้สึกว่าเราจะมีปัญหากับไอ้พวกวิญญาณไก่นี่ครับวิญญาณไก่วิญญาณหมูกับข้าวมาเนี่ยไม่มีโปรตีนนะครับโปรตีนน้อยมาก แปลกใจไหม ค่าอาหารก็จ่ายไปเยอะนี่ครับ ทำไมเราไม่ได้กินไก่ไม่ได้กินหมูตามจำนวนเงินที่เราให้ แปลกไหม ช่วงนี้ข่าวครูกับโรงเรียนยิ่งดังๆอยู่เนี่ยครับ แกงเขียวหวานลาบกับขนมจีนแหวมากอืม ของพวกนี้คุณภาพมันจะ drop ลงมากนะครับถ้าทำในปริมาณที่มันเยอะๆแล้วเราปรุงไม่ได้ มาตรฐานปรุงไม่เป็นหรือคุมวัตถุดิบไม่ได้เนี่ย ถ้าทำเยอะๆเละหมดนะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์นะแกงเขียวหวานเนี่ยจะเยิ้มมากนะครับเยิ้มแบบน้ำมันแม่งฉาบ ฉาบบนถ้วยอะ ลาบนี่ก็จะเยิ้มเหมือนกันนะครับเอ้ผม เวลาทำเยอะๆทำไมมันเยิ้มวะ อืมอืมอืมประมาณนั้น ราดหน้าร้อนๆที่ไม่มีความร้อน <laughs> เดี๋ยวยังไงวะเนี่ย <laughs> ย้อนแย้งกันเหลือเกิน และเส้นเล็กที่ดูยังไงก็ยังไม่สุก พร้อมกับบังคับให้กินให้หมดครับ อืม อันนี้ก็น่าจะจำฝังใจเนี่ย บังคับให้กินให้หมด บางทีเราอิ่มแล้วอะนะ <laughs> อ้าวมาอีกแล้วนะครับ วิญญาณหมูนะครับ แกงจืดที่มีแต่ฟักและวิญญาณหมูค่ะ แกงจืด อืม โอ้โห รสชาติแม่งผุดขึ้นมาทันทีนะครับ ผมเรียนโรงเรียนประจำนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะผูกกับโรงอาหารสามมื้อรวด คิดว่าผมเจอกับอะไรมาบ้าง <laughs> หมูทอดกระเทียมที่อ่าที่นี่ทำกลิ่นหนูเอียนมากกินไม่ลง อืม อย่างที่บอกถ้าทำเยอะๆมันจะมันจะเลี่ยนนะครับ มันมันจะเยอะ จำได้ขึ้นใจว่าไม่กินไข่ลูกเขยที่โรงเรียนทำแม่งหวานเกินนึกว่าน้ำตาลหก เบสของไข่ลูกเขยปกติมันก็หวานนะ แต่ถ้าน้องบอกว่ามันหวานเกินเนี่ย มันก็แย่นะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวที่รสชาติเหมือนน้ำเปล่า แต่สีแดงแต่น้ำสีแดงกินไปกลิ่นพริกตีจมูกสำลัก แล้วเส้นขนมจีนออกจมูก อันนี้โคตรแสบเนี่ย อ่าเพราะเป็นคนกินเครื่องในไม่ได้ ลาบอีสานนี่ตัวดีเลย ตับเป็นแผ่นๆเลยอ่าฮะ อันนี้ก็เป็นขีดจำกัดของแต่ละคนนะครับ แต่อย่างที่ผมบอก ลาบเนี่ย ถ้าทำหม้อใหญ่ๆเนี่ย แม่งเยิ้มแน่ๆ เยิ้มจริงๆ แล้วรสเปรี้ยวรสเผ็ดแทบจะไม่มีนะครับ เลี่ยน จากประสบการณ์นี้ครับ คนที่ตะเวนกินตามงานบุญ <laughs> ว่าไปนู่นไหม ผัดเปรี้ยวหวานมะเขือทุกชนิด อืม อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบอีกหรือเปล่า ถั่วต้มน้ำตาล ถั่วเขียวต้มน้ำตาล อ่าฮะ ที่หนักกว่าถั่วเขียว เขาเรียกอะไรวะ เต้าส่วนเนี่ย ไอ้นี่ก็เป็นอะไรที่ ยังไงอะแล้วผมกับเพื่อนเรียนโรงเรียนประจำแล้วแม่งจะชอบบัฟกันครับแบบ ไอ้เหี้ยมันเหมือนขี้มูก <laughs> แล้วก็กินไม่ลงอ่ะ จะว่าไปเหมือนจริง <laughs> แกงมะเขือค่ะ เพราะตอนเด็กๆไม่ชอบกินผัก อืม คนไม่ชอบมะเขือบรอกโคลี่มะระเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ย สมัยเรียนไม่เคยชอบอาหารจากโรงอาหารโรงเรียนเลยสักเมนูครับ รสชาติสุนัขไม่รับประทาน <laughs> เฮ้ย ก็ไม่ขนาดนั้น บางอันก็อร่อยนะ บางมื้อมันจะเป็นมื้อที่แบบว่า มื้อที่กูรอคอยอะ อะไรที่เราชอบกินน่ะ แบบกูกูรอมานานมากอะไรแบบนี้เนี่ย ข้าวผัดที่ผัดจนผักเละบวกเหม็นเขียวจำจนวันตายค่ะอืม ประเด็นเดิมนะครับถ้าทำในปริมาณเยอะๆแล้วแม่งเขย่าทัก ซัดตัดอยู่ปองปองปอง เละ นะครับยังไงมันก็เละ <laughs> ต้มผักกาดใส่กระดูกหมูแม่ครัวทำกินไม่ได้อ่ากินไม่ได้เลยกลิ่นโคตรแรงต้องยกไปเททิ้ง ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม บางคนก็บอกว่ากินได้ทุกอย่างนะครับ ก๋วยจั๊บเส้นอืดอ่ะน้องคนก่อนเส้นไม่สุกนะครับมาตอนนี้เส้นอืดซึ่งไม่มีเศษซากของสิ่งมีชีวิตอะไรเลยยกเว้นต้นหอมเปื่อยกับอ่าต้มจืดวุ้นเส้นเปื่อยเศษวิญญาณหมูที่มาพร้อมกับข้าวสวยที่หุงแบบประหยัดน้ำ ข้าวมันแข็งใช่ไหม ของหวานที่เป็นเต้าส่วนมาแล้วเต้าส่วนนะครับเสิร์ฟชุกทุกเที่ยงวันจันทร์อืม หลายๆคนคงมีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับเต้าส่วนละสิ ใช่ไหม อ่าพี่คนนี้นะครับ อ่า ผัดถั่วงอกเต้าหู้กินจนจะขี้ออกมาเป็นเม็ดถั่วเขียว <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้ผมชอบนะ ที่โรงเรียนผมทำอร่อยนะครับ อืมไอผัดถั่วงอกนี่เป็น อีกหนึ่งเมนูที่ผมรอคอยนะครับเนื้อช่างแม่งนะครับกินแค่ถั่วงอกผัดก็พอแล้วเพราะมันอร่อย แอบต้มจืด สั้นจังเราเกิดในยุคที่ไม่มีอาหารในโรงเรียนอาหารทุกอย่างห่อไปกินเองอาจากบ้านจึงมิอาจคอมเมนต์ใดๆ อาช่วงประถมผมจะเป็นแบบนี้นะครับ ประถมผมจะห่อปิ่นโตไปกินแต่มัธยมอย่างที่บอกผมเรียนโรงเรียนประจำนะครับ ผมจะผูกกับโรงอาหารสาม สามมื้อเลย เพราะฉะนั้นผมเลี่ยงไม่ได้นะครับ ข้าวต้มกุ้ยกับไก่หยองใช่มันมีแค่นั้นแหละ น้องจ่ายค่าอาหารไม่ครบ <laughs> ไม่ใช่ละแม่ต้มฟักมะนาวดอง อันนี้ผมไม่เคยกินว่ะ เขาทำให้กินกันด้วยเลย <laughs> ขนมจีนแกงเขียวหวานที่มีแต่ลูกชิ้น ใช่ และก็เป็นลูกชิ้นแป้ง ไม่งั้นก็ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาที่แบบว่า มันปลาแล่มปลาแล่มเนี่ยบอกไม่ถูก ทุกอย่างอืมในวงเล็บนะครับที่ไม่ใช่ไปต่อแถวซื้อยกเว้นข้าวหมูแดง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีช่วงหนึ่ง โรงเรียนผม ใช้ระบบคูปองหรือเปล่าวะแล้วอนุญาตให้ร้านต่างๆมาเปิดแล้วก็ต่อแถวซื้อกิน ช่วงนั้นน่าจะแฮปปี้สุดนะ โอเคโอเคโอเคนะ หมูหวานผสมกระดูกเคี้ยวไม่ดีมีฟันแตก หมูหวานอ๋อ ติดกระดูกใช่ไหม เคยซื้อบะหมี่ผัดกระเพรา วงเล็บเหมือนผัดกระเพรากล่องแต่เปลี่ยนข้าวเป็นหมี่เหลืองพอกินเออมากินพอกิน กินไปกินไปกินไข่ดาวอ้าว เอาไข่ดาวมาดูแม่งมีอะไรขาวๆพอเขี่ยดูแม่งงอกอีป้าคนทำ <laughs> แล้วก็เอาทิ้งทั้งกล่องเลยนะครับหงุดหงิดทั้งวันอืม อ่าเรื่องสุขอนามัยเนี่ย มันก็เกี่ยวกันนะ ข้าวหมูแดงแอนปีกไก่น้ำแดงเพราะมันหวานเลี่ยน น้ำมันยืดแปลกๆอืม อาหารพวกนี้นะครับ มันเลี่ยนจริงๆแล้วไอ้ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบเนี่ยถ้าใครดูเรื่อง ดี ไอ นะ ดี ไอ คนเห็นผีฉบับ ออกไซด์แปงกำกับอ่ะ คุณจะแหยงข้าวหมูแดงไปอีกนานมากเนี่ย อ่ะ สปอยเลยแล้วกัน มันจะมีฉากฉากหนึ่ง ในหนังเรื่องนี้นางเอกเป็นคนเห็นผีนะครับเขาไปผ่าตัดตามาเขาได้ดวงตาใครมาไม่รู้แล้วมันทำให้มองเห็นผี ผีแม่อุ้มลูกยืนเลียไอ้ต่อนหมูแดงอยู่ แม่งโคตรติดตาเนี่ยครับหลังจากนั้นผมก็ไม่แดกหมูแดงอีกเลย <laughs> โอเคต่อเดี๋ยวฟิลมันไปไกล ผัดซีอิ๊วแม่งจืดชิบหายอืม อย่างที่บอกเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับผัดเยอะๆเนี่ยมันจะคุมรสชาติไม่ได้ ผัดเปรี้ยวหวานคือมันรู้สึกว่าสับปะรดมันไม่ควรมาเป็นกับข้าวอ๋อ อันนี้ไม่ใช่แค่โรงเรียนแล้วนะครับอันนี้รสนิยมส่วนตัว อืมผัดเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวหวาน มันใส่ได้นะสับปะรด แต่มันไม่ใช่เบสหลักอะถ้าใส่เยอะไปนะครับจะรู้สึกเหมือนน้องคนนี้เลยคือแม่งไม่น่าเอามาทำของคาวอะ ประมาณนั้น <laughs> โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนี่ครับท่านผู้ชมนะ มีประสบการณ์อาหารโรงเรียนอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้าบาย สวัสดีครับเย้